สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Pop News ด้วยนะคะ วันเสาร์แบบนี้อยู่กับพวกเราทั้งสองคนนะคะ Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธค่ะ
โอ้วันนี้ชุดของเรานี่แจ่มนะ
เป็นไง สดใสไหม
พี่เนี่ยแพ้คนในเครื่องแบบแบบนี้นะ
นี่มันแบบไหน
เรียกว่าคอสเพย์ แต่งตัวเหมือนแนวแบบการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้สดใสสมวัยนะครับอ่ะมาดูเรื่องราวที่อาจจะฟังดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
ค่ะ
แต่เราก็อยากจะให้เขาเจอทางตรงกลางที่สามารถไปด้วยกันได้
ค่ะ
เพราะว่ามันก็คาราคาซังมานานสำหรับเรื่องราวของคุณไม้พิรัตน์ซาร่าคาซิงกินีนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของลูกของเขานั่นเองว่าสรุปแล้วจะเซ็นไหมเรื่องของการปกครองร่วมอะไรแบบนี้
ยืดเยื้อ
เพราะดูเหมือนว่า มันจะมีการไกล่เกลี่ยกันคือมีมาแล้วแหละเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าคำตอบเป็นยังไงอ่ะไปฟังกันในช่วงนี้ Talk of the Town ครับ
สองประเทศไนจีเรียกับเคนยามีการประกวดปกติแค่ว่าเปลี่ยนสถานที่จากโรงแรมกลายเป็นโรงพยาบาล
ขอโทษจากใจจริงนะครับ ขอโทษมากจริงๆครับผม
คนเป็นพ่อแม่ไม่ใช่เอาลูกมาเป็นโรคให้กับตัวเองแล้วก็ไปหลบหลังลูก
คือ1,000,000%ซาร่าไม่ใช่แม่แบบนั้น
แซบแซบแซบที่สุดเลยค่ะสำหรับข่าวบันเทิงสัปดาห์นี้ ทั้งเรื่องสองผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ติดโควิด มิวสุภสิทธิ์แถลงข่าวยอมรับ
รู้สึกลำบากใจกับเรื่องนี้นะครับผมต้องบอกว่าขอโทษจากใจจริงนะครับ ขอโทษมากจริงๆครับผม
มาจนถึงการไกล่เกลี่ยเรื่องสิทธิในการเลี้ยงดูลูกชาย และการเซ็นรับรองบุตรน้องแม็กซ์เวลล์ของซาร่าคาซิงกินีและไม้พิรัตน์ซึ่งเมื่อวานนี้ใช้เวลาในการเจรจานานเกือบ 9 ชั่วโมง และได้บทสรุปที่คนละครึ่งค่ะ คือค่าเทอมปัจจุบันจนถึงประถม 6 ซาร่าและไม้จะช่วยกันจ่ายคนละครึ่ง และในชั้นมัธยมไปจนถึงมหาลัย ไม้จะสอบถามลูกเองว่าอยากเรียนอะไรและที่ไหน ซึ่งค่าเลี้ยงดูบุตรตั้งแต่นี้ซาร่าจะเป็นผู้รับผิดชอบเพียงผู้เดียวค่ะนอกจากนี้ไม้พิรัตน์ยังบอกด้วยว่า ขอความร่วมมือกับซาร่าไม่ให้สัมภาษณ์ถึงเขาอีกต่อไป
ไม่ต้องตอบคำถามเกี่ยวกับผมอีกหลังจากนี้เป็นต้นไป
ในขณะที่ซาร่าเองก็เปิดใจทางน้ำตายอมรับว่า หลังจากนี้ค่าใช้จ่ายจะหนักขึ้นเพราะรับงานได้ไม่100%เนื่องจากต้องเลี้ยงดูลูก พร้อมยืนยันว่าไม่เคยกีดกันเรื่องการเจอกันของไม้และครอบครัวกับน้องแม็กซ์เวลล์ค่ะ
แม็กเวลจะต้องรู้ว่าสิ่งที่ซาร่าทำในวันนี้ซาร่าทำทุกอย่างเพื่อเขาจริงๆ
เนาะจริงๆเป็นเรื่องคนสองคนที่มันยืดเยื้อแล้วก็ทุกๆคนก็ตามติดตาม
คือตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องสาธารณะไปแล้วแหละแต่ว่าเราก็อยากจะให้มันจบสวยๆสักทีนะครับ
อ่ะใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วก็เห็นรูปเนาะเวลาน้องแม็กซ์เวลอยู่กับน้องสาวอะ
เอมิลี่
เอมิลี่คือน่ารักมากๆเลย
เบ้าหน้าดีมากเลยจริงๆแล้วนะแล้วลูกสาวเนี่ยด้วยความที่เขาหน้าคล้ายพ่อและพ่อเขาเนี่ยโอ้โห
นะ หล่อ
มาเต็มมากตาสีฟ้านะเหมือนตุ๊กตาจริงๆนะ
ก็ขอให้บทสรุปเรื่องนี้ลงตัวแล้วกันนะคะไปต่อที่เรื่องราวของหนึ่งท่านละกันที่เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกับพี่มะตูมมากๆก็คือดีเจต้นหอมนั่นเองนะคะเขาก็เล่าให้เราฟังว่าตั้งแต่มีเรื่องโควิดตอนต้นปีเนี่ยก็ยังไม่ได้เจอกับพี่มะตูมเลยนะคะแล้วก็อยากให้สถานการณ์มันดีขึ้นนั่นเองนะคะเรียกว่าตอนนี้เห็นแล้วแหละว่าอีกฝ่ายนะคะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้มะตูมก็กำลังได้รับโทษที่ก่อไว้แล้วนะคะส่วนตัวบอกว่ายังไม่ได้เจอกันเลยแต่สัมผัสว่าพี่มะตูมเนี่ยก็เครียดไม่น้อยส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะคือมีชาวโซเชียลบางส่วนที่อยู่ประกาศแฮชแท็กเลยแบนดีเจมะตูม
ครับ อืม ครับ อืม อืม
แล้วหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันนะคะบอกว่าไม่สนับสนุนผลงานแล้วก็ธุรกิจของเขาดังนั้นพี่ต้นหอมก็บอกว่าเรื่องกระทบธุรกิจที่ตนทำร่วมกันเนี่ยก็ไม่น่ามากเท่าไหร่ค่ะ
เขาอะเครียดอยู่แล้ว คือถ้าไม่เครียดก็คงเป็นเรื่องแปลก ก็ ทุกวันนี้มันก็เป็นไปตามกระบวนการ แล้วก็สิ่งที่มันทำไปแล้ว มันก็จะมีผลลัพธ์ตามมา เรากลัวการพาดหัวของสื่อออนไลน์ไปหมดแล้ว ถ้ายืนสัมภาษณ์กันเงี้ยอ่ะไม่กลัวนะ แต่พอมันเป็นสื่อออนไลน์ปุ๊บเราไม่รู้เลยว่าที่มามาจากไหน แล้วก็จริงบ้างไม่จริงบ้าง แต่มันมีผลต่อความเชื่อของคน มันก็ทำให้เรากลัว ก็ระวังตัวมากขึ้น ไม่กลัวค่ะ สุดท้ายเราก็ เข้าใจสถานการณ์ มันต้องเป็นไปหอมหอมไม่เครียดในสิ่งที่ control ไม่ได้ เราคิดว่าเราทำดีที่สุด ตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบอะไรค่ะ แล้วก็ในหน้าธุรกิจมะตูมไม่ได้ออกหน้าเยอะขนาดนั้นค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นเรื่องที่ sensitive มากๆ คือด้วย
ใช่
timing timeline ทุกๆอย่างของเคสพี่มะตูมมันแบบ
โอ้ยมันหลายสิ่งมากเลยเพราะว่าหลายคนก็มองว่าอ้าวคุณเป็นดาราคุณคิดว่าเฮ้ยคุณไม่กักตัวคุณออกมาจัดงานปาร์ตี้แบบนี้ต่อให้คนจะไม่เยอะเท่าปีก่อนๆของเขาเพราะว่าถ้าปีก่อนนี่โอ้โหเป็นร้อยอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้อาจจะหลักสิบนั่นเองนะเพราะว่าคนธรรมดาเขาหาเช้ากินค่ำเขาไม่ออกจากบ้านเขากักตัวเขาทำเพื่อประเทศชาติแต่ทำไมพอเป็นเคสของดารามีคนมาให้กำลังใจเยอะอะไรแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้น
มันโหดจริง ค่ะ เป็นร้อยค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่พี่ต้นหอมบอกเขาก็ได้รับโทษไป
เรียกว่าเป็นการรับโทษจากสังคมก็แล้วกัน
ใช่แล้วก็ธุรกิจก็อย่างที่พี่ต้นหอมบอกก็หวังว่าละกันว่ามันจะไม่กระทบมากๆเนาะ
นะ ครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะครับมาดูกันที่เรื่องราวของสาวงามคนนี้ฮะคุณฝ้ายมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประจำปี
ใช่ ค่ะ
2016 นะฮะเป็นสาวงามจากสงขลานั่นเองนะครับสำหรับคุณฝ้ายสุภาพรมะลิซ้อนใช่เจ้าตัวก็บอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจให้กับน้องๆนางงามผู้เข้าประกวดนะฮะก็เลยมีการแบบว่ารวบรวมเอารองเท้าส้นสูงของตัวเธอเองที่ใส่ไปประกวดอะไรแบบนี้ที่มันไม่ได้ใช้แล้วนะฮะแต่ว่ามันยังคงใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็มาส่งต่อให้กับสาวๆที่สนใจนะฮะนอกจากนี้ยังมีไอเดียโละเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่มาไลฟ์ขายในราคาถูกเพื่อ
สวยนะ ค่ะ
นำเงินไปร่วมทำบุญบริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุอีกด้วยนะครับเธอบอกดีใจที่ได้ส่งต่อความสุขให้กับใครอีกหลายคนแล้วก็ได้รับ feedback ที่ดีมากๆด้วย
รู้สึกว่าบางคนนะคะจากที่ฝ้ายได้ไปหลายจังหวัดมารู้สึกว่าบางคนเขาแบบ มีความใฝ่ฝันเนาะที่อยากจะแบบ เป็นนางงามอยากฝึกเดินอะไรเงี้ยแล้วฝ้ายก็มีรองเท้าหลายคู่ แล้วมันอาจจะไม่ใช่คู่ที่ดีที่สุดอาจจะ แต่ว่ามันอาจจะช่วยเหลือเขาได้บ้างในเวลาการที่เขาใช้เดินใช้อะไรมันยังเป็นประโยชน์กว่าที่มันจะอยู่ในตู้รองเท้าเฉยๆบางคนทักมาหาฝ้ายบอกเอ้ยหนูเป็นครูอัตราจ้างนะอะไรเงี้ยเงินเดือนหนูแบบไม่ค่อยเยอะแต่อยากจะมีรองเท้าดีๆอะไรเงี้ยขอไว้มาใช้ทำงานได้ไหมฝ้ายรู้สึกว่า ก็ไปค้นหาให้เขาเลยนะไปค้นหาให้เขาว่าส่งที่อยู่มาค่ะเดี๋ยวฝ้ายส่งให้ก็ตอนนี้ก็มีแบบฝ้ายก็เหมือนแบบเอาเสื้อผ้าตัวเองอะค่ะมาเซลล์แต่ในราคาที่มันแบบน่ารักอะไรเงี้ยเพื่อเอารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยวัดพระบาทน้ำพุด้วยค่ะ
นอกจากสวยแล้วเขายังจิตใจดีอีกเนาะ
ใช่เราก็ต้องมองลึกลงไปข้างในที่จิตใจของเธอเพราะว่าเธอเองเป็นคนหนึ่งที่เหมือนแบบว่ามองเห็นว่าชีวิตเราต้นทุนคนเรามันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นบางคนเขาอยากจะมีโอกาสเป็นแบบเธอแต่ว่าโอ้แค่รองเท้ายังลำบากเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยแบบส่งมอบให้
ใช่ มันไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ดีมากๆเนาะที่เวทีประกวดสามารถต่อยอดให้กับทำความดีในสังคมต่อไปได้นะคะ
ใช่
มาที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่าเป็นวงการเพลงกันบ้างนะคะคุณหนูรู้จักแน่นอน 2002 ราตรี
ไป รูดผ้าม่านออกมา ไปเอาผ้าม่านออกมาทำเป็น background backdrop กันไปแล้วก็เต้น
คุณได้ดูแล้วใช่ไหมเวอร์ชันใหม่เขาก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างจะหนักเลยคือต้องยอมรับมีคนชอบแหละแล้วก็มีคนที่เขาคอมเมนต์กันว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยลงตัวหรือเปล่างานนี้เจอพี่แคทยาอังกฤษนะคะซึ่งต้องบอกว่ายุคนั้นทุกคนแย่งกันนะ
ดูแล้ว เอาอีก แย่งกันเป็นพี่แคท
ใช่อยากเป็นพี่แคทเราก็ต้องถามพี่แคทสักหน่อยว่าเอ๊ะเห็นคอมเมนต์หรือยังเห็นดราม่าหรือเปล่านะคะพี่แคทก็บอกว่าเห็นแล้วแหละกระแสนะคะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจละกันก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆใน IG ของเธอนะคะว่าคิดถึงส่วนเร็วๆนี้เห็นว่าจะมีอีกหนึ่งเพลงนะคุณหนูผีเสื้อราตรีจะถูกหยิบมารีเมคเธอบอกว่ายินดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายจะมาขอคำแนะนำเนี่ยก็ยินดีเพราะว่า
เอ้า อีกฝ่ายในที่นี้หมายถึงว่าศิลปินน้องๆอ่ะเหรอ
ก็เธอบอกแบบนี้น่าจะเป็นอาจจะเป็นสังกัดเก่า
อ๋อ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่มาก่อนเขามีประส่บการณ์ตรงเขารู้แผลไงว่าตรงไหนควรปรับปรุงใช่ไหม
ใช เขาบอกเลยว่ารู้เลยว่าตรงไหนเนี่ยควรจะเพิ่มหรือว่าควรจะลดนั่นเองนะคะเพื่อเป็นการพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเวอร์ชันเก่าค่ะ
ครับ
ก็เข้าใจอ่ะเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคืออย่าง2002จีนี่จ๋าอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นภาพจำแล้วใช่ไหมคะแล้วก็คือแล้วตอนนั้นนะคือภาพของเพลงและ นักร้องศิลปินเนี่ยมันชัดเจนมาก คือออกมานี่คือเต้นก็คือเต้นร้องก็คือร้องมันชัดเจนมากๆ แต่ณสมัยนี้เนี่ยมันเหมือนแบบเอ๊ะเต้นหรือไม่เต้นดีหรือร้องหรือไม่ร้องดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่นะจริง ๆ แล้วเนี่ยก็จริง ๆ แล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะให้เขามาคุยเหมือนกันเนาะเผื่อ พวกเรามีไอเดียให้แบบว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะไปทางนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเรามันเหมือนกับว่าพอเราทำของเราไว้แล้ว เราจะทำยังไงให้มัน แตกต่างแล้วก็มีความเด่นความชัดเจนของเขาออกมาได้ แล้วก็แบบจะได้ไม่มีการเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้โห คนอะไรอ่ะ สวยอยู่เลย
กาลเวลาทำอะไรเธอไม่ได้
แล้วหุ่นเธอก็ยังเป๊ะมาก
เพราะว่าย้อนกลับไปดูผีเสื้อราตรีของเก่ารู้สึกว่าพี่แคทก็หน้าแบบนี้แหละ
ๆค่ะ
สวยแบบนี้เลยนะทุกวันนี้สวยยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
เนาะ งั้นก็ต้องรอติดตามแล้วกันว่าเวอร์ชั่นใหม่ของผีเสื้อราตรีเนี่ยเขาจะทำออกมาในรูปแบบไหนเนาะ
แต่ก็อย่างที่บอกไว้อย่าลืมไปปรึกษารุ่นพี่
ค่ะ
<laughs> จะได้รู้ว่าตรงไหนควรลดควรเพิ่มนะครับช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้ามีข่าวของสาวออกแบบมานะฮะคือเธอคนนี้ก็โดนผลกระทบจากโควิด2รอบเต็มๆเหมือนกันนะฮะเป็นยังไงช่วงหน้าเจอกันครับ
ค่ะ อืม
อยู่ด้วยกันในช่วงที่2นะฮะกับรายการ
ค่ะ
Pop News ของเรานะครับช่วงนี้มีข่าวของน้องออกแบบชุติมนต์นั่นเองนะครับเธอคนนี้ก็แหมโกอินเตอร์ที่จีนตั้งแต่
นักแสดงด้วยนางแบบด้วยค่ะ
ใช่ฉลาดเกมโกงนี่คือแบบเปรี้ยงจริงๆนะฮะล่าสุดนี้เจอพิษโควิด -19 เข้าไป2รอบด้วยกันทั้งรอบแรกแล้วก็ระลอกใหม่ด้วยนะครับน้องบอกว่าตอนนี้ยังเป็นการเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดเหมือนกัน
โอ้สวยขึ้น ค่ะ
คือยังไม่ได้โดน cancel นะแต่ก็ยังไม่มีกำหนดว่าจะต้องบินไปทำงานเมื่อไหร่นะครับคิดว่าถ้าอนาคตสถานการณ์ดีขึ้น
อืม
วัคซีนมาแล้วมันฉีดกันแบบว่าเกิน 60% ก็ว่ากันไป
ค่ะ
ก็สามารถเดินทางกันได้เนี่ยตนก็พร้อมจะไปทำงานที่นู่นนะครับ ซึ่งตอนนี้รับละครที่เมืองไทย1เรื่อง ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้ออกแบบบอกว่าสบายมากยังโสดอยู่เหมือนเดิม ก็ได้แต่ใช้เวลากับคนในครอบครัวแล้วก็งานของตัวเองอย่างเต็มที่นั่นเอง
บินไม่ได้เลย ซึ่งจริงๆ ปีที่แล้วหนูมี plan ไปอยู่จีน เพราะว่าต้องไปโปรโมทซีรีส์แล้วก็หนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าบินไม่ได้เขาเลื่อนไปก่อน ซึ่งจริงๆอ่ะเลื่อนมาก่อนแล้วครั้งหนึ่งแล้วแบบโควิดทำร้ายจริง ๆ ค่ะแล้วก็เลื่อนอีกค่ะ ใช่ ถ้าวัคซีนเรียบร้อยแล้วแล้วก็น่าเชื่อถือได้ก็เราถ้าถ่ายงานที่ไทยจบแล้วก็อาจจะบินค่ะ
ก็ทำพิษจริงๆเนาะสำหรับดารานักแสดงที่ต้องทำงานต่างประเทศ เห็นว่าพี่เวียเขาก็จะไปใช่ไหมคุณหนู
ใช่เขาก็เลื่อนเหมือนกัน
อ๋ออ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามเนาะ
เรียกว่ากระทบกันหลายฝ่ายเนาะ
ถูกต้องค่ะ ไปต่อที่ผู้กำกับคนนี้ดีกว่า คุณนิวนั่นเองนะคะนิวอโลนไปชอบส่องใน IG เขาเพราะว่าเป็นผู้กำกับคนหนึ่งเลยที่ทำซีรีส์วายเรื่องไหนก็ปัง ไม่ว่าจะเป็นบังเอิญรัก Love Sick แบบนี้นะคะ นี่คือคุณนิวสิวัฒน์นั่นเองนะคะผลงานโดดเด่นมาก ๆ เลยเป็นซีรีส์วายที่มักจะมีข้อคิดสะท้อนสังคมค่ะ คุณนิวเขาบอกว่าเป็นซีรีส์วายที่อยากให้เป็นช่องทางให้คนเนี่ยสนับสนุน LGBTQ มากขึ้นนะคะ แต่แล้วก็มีข่าวเมาส์ออกมาคุณหนูว่าเขาเนี่ยฉกงานกำกับซีรีส์ที่ร่วมทุนกับประเทศจีนมาจากผู้กำกับคนอื่น งานนี้เจอตัวเลยต้องถามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเขาบอกว่าจริง
โอ้
ๆ ไม่ทราบเลยนะคะ ว่าผู้ลงทุนได้ติดต่อผู้กำกับคนอื่นเอาไว้ก่อนแล้ว รู้แค่ตอนที่ผู้ลงทุนติดต่อเข้ามาช่วงปลายเดือนธันวาคมเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งตนเนี่ยก็มีการถามด้านของ Investor หรือว่าผู้ลงทุนไปแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเคลียร์เรียบร้อยค่ะ
ตัวเราไม่ได้รู้ใช่ครับเขาแค่บอกว่าจ้างเขียนบทนะเราก็อ๋อโอเคก็ไม่ได้อะไรด้วยความที่ไม่ได้เป็นคนแบบไม่อยู่แวดวงใกล้ตัวที่จะแบบพูดคุยหรือ คือต่างคนต่างทำงานมากกว่าเราก็รู้สึกว่า เราต้อง ยังไงวะคือคนที่ควรคุยคือเขาควรคุยกับผู้จัดหรือเปล่าคนที่เป็นนายจ้างเราว่าแบบทำไมถึงเปลี่ยนหรือใดๆซึ่งพอมาถามเราเราก็ตอบไม่ได้หรอกเพราะเราไม่รู้เหตุผลว่าเพราะอะไร
อ่ะมาดูเรื่องราวของน้องแพรวากันสักหน่อยที่
เรื่องความรักเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เรื่องของการไม่ต่อสัญญาไง
อ๋อ โอเค
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ต่อสัญญานะฮะล่าสุดนักข่าวไปเจอตัวรองคณะกรรมการผู้จัดการฝ่ายดูแลและพัฒนาศิลปินบริษัทนาดาวบางกอกจำกัดนะครับคุณจงจิตก็เปิดเผยเรื่องนี้ให้ได้ฟังว่าการที่น้องแพรวาไม่ต่อสัญญานะเป็นการแยกย้ายไปได้ด้วยดีนะครับคือเหตุผลหลักๆก็คืออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คงอยากจะรับงานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นถ้าถามว่าน้องแพรวาติดตลาดไหมก็ติดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นอิสระก็อาจจะได้มีโอกาสมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานหนังงานเพลงหรือว่า
อืม ใช่ ค่ะ อืม
งานอื่นๆนะครับ
ที่สังเกตก็คือแพรวาเหมือนแบบเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่ฮอร์โมนเนาะ
ใช่
ตั้งแต่เขาแบบเป็นเด็กแบบเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอะตอนนี้คือเขาเริ่มเติบโตแล้ว แล้วก็เขามีส่วนที่เขาต้องรับผิดชอบครอบครัว ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะออกไปรับอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เข้ามาคุยกัน เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเข้าใจถึงเหตุผลของน้องก็แล้วก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นห่วงแหละ ก็มีการคุยกับเขาว่าแบบถ้าสมมติหนูเอาไปดูแลตัวเองอะ ต้องทำยังไงบ้าง เราห่วงเขายังไง เขาควรพัฒนาตัวเองอย่างไม่แบบอย่างเต็มที่เหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือส่วนที่เราก็มีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จบสวยแหละเอ็มว่า
แต่จริงๆพี่คิดว่าเขาไม่น่าจะถึงขั้นต้องดูแลตัวเองเพราะตอนนี้เขามีคนมาช่วยดูแลคุณหน่องธนา
คนละเรื่องกันคุณหน่องเขาดูแลหัวใจอันนี้ก็พูดถึงดูแลเรื่องงาน
เอาเหรอ นี่เขาบอกมีคนเห็นว่าไปไถสเก็ตด้วยกันในหมู่บ้านอะไรแบบนี้
ค่ะ ก็เขาเป็นแฟนกัน
หวานทีเดียวนะครับ
หวานเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีข่าวของน้องบุญมาฝากกันเพราะเห็นว่าตอนนี้ Twitter ครบ 500,000 follower แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงติดตามค่ะ
ว้าว
อยู่กับเอ็มและพี่อู๋ในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะช่วงนี้มีข่าวของน้องบุญมาฝากกันตัวจริงเขาหล่อมากแล้วแบบสูงมากเลยอะคู่จิ้นบุญเปรม
เราต้องการจะบอกอะไรเป็นนัยยะสำคัญด้วยป่ะ
ไม่จะบอกว่าเขาหน้าตาดีจริงๆแล้วก็เป็นคู่จิ้นอีกหนึ่งคู่ที่ฮอตมากๆวันนี้เอาเรื่องราวของน้องบุญมาฝากกันนะคะหนุ่มคนนี้ตอนนี้มียอดติดตามใน
ครับ
Twitter ครบ 500,000 ผู้ติดตามเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็เลยมีการทำแคมเปญนะคะทำบุญร่วมกับแฟนคลับด้วยค่ะแคมเปญน่ารักมากนี่คือการระดมเงินทำบุญจากแฟนคลับคนละ500สตางค์
ฟังดูเหมือนเยอะแต่จริงๆแล้วเท่ากับ 5 บาท
หรือว่า คนละ 5 บาท ใช่เพื่อนำไปทำบุญด้วยกันนะคะโดยบุญบอกว่าเมื่อวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาค่ะเขาได้ใช้เงินส่วนนี้ไปซื้อยาดมจากคุณลุงที่ขายอยู่ริมถนนโดยบุญเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อวันที่1เนี่ยตนมีโอกาสได้เห็นคุณลุงเขาเข็นรถเข็นแล้วก็ขายยาดมอยู่รู้สึกสงสารค่ะเพราะว่าคุณลุงดูไม่แข็งแรงเลยก็เลยจอดรถลงไปซื้อยาดมของคุณลุงจำนวน 1,000 บาทด้วย
ก็คือเหมือนตอนนั้นก็ทวิตเตอร์ครบ 500K เราก็เลยอยากแบบจัดกิจกรรมทำบุญร่วมกับแฟนคลับของผมก็เลยให้โอนกันมาคนแบบ 500 500 สลึงก็คือ 5 บาทนั่นแหละใช่ครับผมเพื่อแบบมาทำบุญด้วยกัน คือบุญนะตั้งเป้าไว้จริงๆว่าแบบจะนำเงินส่วนเนี้ยไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ซื้ออาหารของแบบร้านตามร้านอาหารที่แบบเขาแบบไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่ขายไม่ค่อยดีเราก็จะอุดหนุนตามร้านนั้น แล้วก็เอาอาหารส่วนเนี้ยไปบริจาคไปแบบไปแจกคนไร้บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมอุ๊ยดีใจเราคือบุญเป็นคนชอบทำบุญกับคนใช่ครับผมคือแล้วพอแบบเราได้ช่วยคนที่เขาแบบไม่ได้มีเท่าเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกดีใจใช่ครับผมน่าจะประมาณกลางเดือนนี้ครับผมเพราะแบบช่วงนี้บุญไม่ว่างเลย
มาดูกันที่น้าเน็กหน่อย เกตเสพสวัสดิ์ปานลักวงศ์ณอยุธยานะครับล่าสุดนี้น้าเน็กก็บอกว่าช็อกเหมือนกันที่พิธีกรคู่ขวัญอย่างคุณกระแมพัชรศรีเบญจมาศเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ดำเนินรายการต่อไปนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็เอ่ยว่าแบบตั้งแต่ทำงานด้วยกันเนี่ยมันคือเคมีที่ลงตัวเหลือเกินตอนแรกกลัวนะฮะว่าคนที่จะมาแทนคุณกระแมเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าส่วนตัวตอนนี้ก็เชื่อว่าคุณไอซ์อภิสดาเอาอยู่เพราะว่าคุณไอซ์นี่ก็เป็นคนที่มาแทนที่คุณกะละแมนั่นเองนะครับก็อยากจะให้คุณไอซ์สนุกกับมันเชื่อว่าคนดูแล้วก็
โอ้โห เขาอยู่ด้วยกันนานนะ ดูสิ
ตัวของน้าเน็กเองเนี่ยก็คงอยากจะเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งถ้าน้าเน็กไม่อยู่กับรายการนี้แล้วเขาก็บอกว่ารายการมันก็คงไปต่อได้ในรูปแบบของมันนั่นเอง
ค่ะ
ใจมาก ผมยอมรับเลยผมตกใจมาก แล้วก็ตลอดชีวิตในการเป็นพิธีกรของผมมา 20 ปี ในการทำคู่กัน ผมกล้าพูดเลยว่าไม่มีใครเก่งกว่าพัชรศรีเบญจมาศเลย เราเหมือนเกิดมาคู่กัน แล้วก็ เราเล่นเข้าขากัน แล้วก็เราไม่เคยต้องนัดแนะอะไรเลย ต่างฝ่ายต่างรู้ว่าต้องทำอะไร เราเคยเจอกันทีเดียวในฐานะเธอเป็นแขกรับเชิญในรายการที่ผมเป็นพิธีกร ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ผมก็บอกเธอง่าย ๆ เลยว่า เฮ้ย คุณเอาความเป็นตัวเองใส่เข้ามาเลย แล้วก็คุณไม่ต้องห่วงกังวลอะไรทั้งนั้น เพราะว่านี่น่าจะเป็นรายการที่มันไม่มีสคริปต์ มันไม่มีอะไรจะต้องจำเพียงแต่ว่าคุณเข้าใจว่าคุณกำลังจะทำอะไร
แต่ยอมรับนะนันเน็กเป็นคนที่เก่งมากๆมีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาเขารู้เลยว่าแบบต้อง1 2 3แล้วทำงานเร็วมากเก่งเก่งเก่ง
จริงเหรอน้องเอ็มเคยทำงานกับน้าเน็กด้วย
เคยเป็นพิธีกรคู่ครั้งหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดจริงๆน้าเน็กเป็นคนที่เก่งมากพี่ยกให้เขาเป็นไอดอลเลยนะแล้วก็ตามดูเขาอยู่รายการอย่าหาว่าน้าสอน
เก่งมากจริง โอ้เอ็มตอนนั้น
เรียกว่าจากทีวีมาสู่ออนไลน์นี่คือ
เขาปรับตัวได้ไวมากยังไงก็รอติดตามแล้วกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ไอซ์ด้วยเชื่อว่าทำออกมาได้ดีแน่นอนนะคะอ่ะไปต่อที่หนุ่มคนนี้ดีกว่าเว้ยเขินพูดแล้วก็เขิน
ปังมากอ่ะ ครับ เอาอีกแล้วเหรอเราวันนี้หลายคนแล้วนะเบาได้เบาแล้วลูก
เอาอีกแล้วเขินทุกคนเลยวันนี้ คือเป็นศิลปินที่เราชอบแล้วก็ติดตามแล้วก็เจอ The Toys ตั้งแต่แบบ แรกๆที่เขาเป็นศิลปินเลยแล้ววันนี้
สมัยนั้นเขาพูดแบบรู้เรื่องใช่ไหม
เขาก็ไม่คือเขาไม่ได้เป็นคนพูดไม่รู้เรื่องคนอื่นเขาเป็น character แล้วน้องก็จะแบบว่านิ่งๆตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้
เขาเป็น character เหมือนล่าสุดที่มีนักข่าวถามใช่ไหมว่าหายไปไหนมาเขาก็บอกเขาไม่ได้หายเขาอยู่ชั้น3ของบ้าน
เล่นเกม ตอนนี้ comeback เรียบร้อยแล้วนะคะห่างหายไป 2 ปีด้วยกันค่ะ The Toys หรือว่าน้องทอยธันวาบุญสูงเนินนั่นเองกลับมาปล่อยเพลงใหม่ให้เราได้ฟังกันชื่อเพลงว่า Wine ละดาเขาบอกเพลงนี้นะคะเป็นซิงเกิลที่แต่งนานกว่า 2 เดือนนะคะรับคิดถึงการร้องเพลงมากๆเลยหลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเตรียม comeback เต็มที่แล้วแล้วก็เริ่มทัวร์แน่นอนในเดือนหน้าค่ะ
คิดถึงครับคิดถึงทุกอย่างคิดถึง ทั้งหมดใช่
แต่ทอยรู้สึกไงพอเพลงปล่อยไปแล้วคนรู้สึกว่าอุ๊ยทอยกลับมาแล้ว
อ่า จริงๆผมรู้สึกผมไม่ได้ไปไหนเลยอะเออผมรู้สึกผมมันไม่ได้นานเลยอะแบบ แป๊บเดียว
แต่พอโควิดมาทอยก็หายไปกับโควิดเลยนะ
ใช่หายไปกับโควิดครับ ก็เลย เล่นเกม2 ปีมีครับมีเยอะเลย ทำไว้จริงๆทำไว้100 เพลงครับ เยอะไปปะแต่
ไม่เยอะหรอก2 ปีอ่ะไม่เยอะหรอก
เออ100 เพลง
ก็คือจะปล่อยต่อเนื่อง
100 เพลงพูดจริงอันนี้พูดจริง
ที่มีอยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับแต่ว่า เหมือนเลือกใช้แค่ได้แค่ไม่ถึง3 เพลง4 เพลงเลย
น่ารักเนาะ ทำไว้100 เพลงอยากจะบอกน้องทอยว่าที่ไม่ใช้เนี่ยเอามาให้พี่ได้
อ้าวเหรอ เรารอซื้อลิขสิทธิ์เพลงเขาอยู่
ใช่เพลง
หรือว่าจะขอฟรีตรงนี้
ขอเพลง
โอเคนะฮะแต่ว่าน้องทอยเป็นคนหนึ่งที่ genius มากเพราะว่าเคยได้ฟังบทสัมภาษณ์เวลาเขาอัดเพลงเนี้ยเขาจะไปเล่นกีตาร์สมมติในเพลงเพลงหนึ่งมันมีหลายเครื่องดนตรีใช่ป่ะเขาเล่นเองหมดเลยนะ
มาก ค่ะ เขาเล่นได้หมด
ใช่ป่ะแล้วก็เนี่ยแยกอัดแล้วก็มาอัดรวมกัน
แต่งเองเนื้อร้องทำนองทุกอย่าง
ด้วยคอมพิวเตอร์ สุดมากจริงๆนะครับวันนี้ชวนดูหนังกันด้วยสำหรับหนังเรื่องนี้ครับ The Walk ไต่ขอบฟ้าท้านรกนะฮะเรื่องนี้เป็นแนว3มิติด้วยแล้วก็เป็นเรื่องราวชีวประวัติกำกับโดยโรเบิร์ตเซเมคิสซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสร้างจากเรื่องจริงของฟิลิปปตีนักกายกรรมชาวฝรั่งเศสที่ไต่ลวดข้ามระหว่าง2ตึก World Trade Center นะฮะในสมัยที่ตึกยังคงอยู่นั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าน่าดูเพราะว่ามัน based on true story ด้วยนะครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นนานมาแล้ว 1974
แล้วถ้าคนที่กลัวความสูงอย่างเอมเนี่ยดูได้ไหมดูแล้วหวัดเสียวเฮ้ยดูดิ
ย้อนประวัติ โหเรียกว่า
เฮ้ยแต่น่าสนุกนะ
แล้วในตอนนั้นเนี่ยคือเทคโนโลยีการถ่ายทำอะไรแบบนี้มันยังไม่ขนาดนั้นแต่ว่าถ่ายออกมาได้ถึงขนาดนี้คือไม่ธรรมดานะ
ค่ะ โอ้โหแล้วคิดดูถ้าเป็น3มิติอีกอ่ะน่าจะยิ่งสนุกไปใหญ่
ไปหาแว่นสามมิติมาใส่
วันนี้ก็ครบถ้วนนะคะขอบคุณที่ติดตามรายการของเราเดี๋ยวเจอกันใหม่วันจันทร์ในรายการ
ครับ
Pop News Daily ค่ะวันนี้เอ็มอูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ